อ้าว เสียงหาย สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดทั้งปี มีสุขภาพแข็งแรง คิดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ จะพยายามไปให้ถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ก็ได้ฟิลนะคะ ลื่นมากเลยนะคะเนี่ย ลื่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดรถเบนซ์ก่อน หยุดรถเบนซ์แล้วก็ขาย่างก่อนนะคะ ลื่นจริงๆค่ะ ตอนนี้ประมาณ คิดว่าสามโมงนะคะ สามโมงกว่า มืดแล้วเห็นไหมคะเนี่ย มือเดียว มือเดียวค่ะ สามทุ่มกว่า แต่ก็ยังมี มีคนมาเยอะเลยนะคะเนี่ย คนถนนลื่นค่ะ <laughs> ลื่นจริงๆ เสียว มัน มันก็เป็นล้อนะคะ แต่นี้เราเป็นครั้งแรกที่เรา มาตอนที่มัน มันแบบว่ามัน เอ่อ มันหิมะแล้วมันจะ มันจะละลายก็ไม่ มันละลายแล้วมันก็เลยลื่นนะคะเนาะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ จะมาจุดเทียนให้คุณสาค่ะเนาะ จุดเทียน เอ่อ ปีใหม่นะคะ วันก่อนก็มาขุดหิ เอ่อ สโนว์นะคะ ขุดหิมะนะ ใช้รองเท้าขุดค่ะ ไม่ได้เอาเครื่องมา ถึงแล้วจ้า ขออนุญาตถ่ายรูปติดหน่อยนะ เจ้าที่เจ้าทาง แล้ว อ้าว มีคนมาจุดเทียน หรือว่าไม่ใช่ อ้าว หลงดีใจไม่มีคนมาเยี่ยมเลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ เนาะ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะทาง วันนั้นมาขุดไว้หิมะลงมา หิมะลงมา หิมะลงมาทางหายแล้วพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายแค่นี้นะคะ ตอนนี้ประมาณสามโมงกับสี่โมงมืดตื้อแล้วค่ะเพื่อนๆมืดมากเลยค่ะ ไปจ้ะกลับบ้านกัน กลับบ้านผิงไฟค่ะ ถึงบ้านแล้วจ้า รถเบนซ์มาถึงบ้านแล้วปลอดภัยค่ะ จากความลื่นค่ะ